สวัสดีครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับวันพฤหัสที่ 11 น้ำบอลก็เอาปลามาให้เราเหมือนเคยนะครับ ก็ วันนี้ก็เท่าไหร่ครับ100อีกเหมือนกันนะครับแต่100เท่าไหร่ไม่รู้นะ <laughs> 100ปั๊บมันจะมีเศษมาอยู่เรื่อย <laughs> นะครับ ก็เท่าไหร่100เท่าไหร่วันนี้110 110แล้วก็ เดี๋ยวนิดนึง วันอาทิตย์นี้ผมไม่อยู่แต่เปิดนะครับ เดี๋ยวแฟนผมเขาจะมาเก็บตังค์เองนะ แต่ข้าวอ่ะกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องสั่ง <laughs> อ่ะครับมาดูกันครับไซส์ไหน ก็ไม่เคยผิดพลาดครับไซส์อย่างนี้ นะครับ นี่นะฮะ โล 1โล2นะครับประจำ สวยๆ3 5อ่ะ ถาดนี้10ตัว แล้วก็มีบางท่านนะฮะ คอมเมนต์มานะป้อมโยนปลาแรงๆมันไม่ตายเหรอ เขาเรียกว่าเป็นการกระตุ้นนะฮะเป็นการกระตุ้นปลานะครับ นะฮะ9 11ตัว แล้วปลานะบอลนี่ไม่ต้องห่วงครับมานี่แข็งแรงทุกตัว นานๆจะมีน็อกสักตัว2ตัวนะครับ ไม่ค่อยมีตายแค่น็อกเราก็จับขึ้นแล้ว นะฮะ10ตัว เยอะนิดนึง11ตัว ครับลงปลาก็คอยสังเกตนิดนึงสักชั่วโมงแรกนี่ นะฮะ ถ้ามันดองแดงดองแดงดองแดงหงายท้องขึ้นมาก็จับใส่ฟิตเลย นะยังเอามาทำอาหารต่อได้นะครับ โอ้โหตัวนี้ใหญ่ โอ้ตัวนี้แหละครับตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ <laughs> มีโลครึ่งโล8เลยครับตัวนี้2โลดีไม่ดี ใหญ่จริงๆอ้าวยังไม่ได้นับ3 5อ่ะเที่ยวนี้10ตัว ลงกันเห็นๆนะครับ นับกันจะจะ4 8 10 ตัว 4 7 11 ตัว 5 9 5 9 10 ตัว10 ตัว10 ตัว หมดแล้ว หมดแล้วครับ ก็วันนี้ก็ปลาค่อนข้างจะไซส์ใหญ่นิดนึงนะครับ โลหนึ่งโลสองโลครึ่ง นะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปนับกัน ว่ามันจะได้สักกี่ตัวนะฮะ แล้วก็ขอย้ำอีกทีนะครับ การตกปลามีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะครับ มากันเยอะมาก5 วันที่20 กว่าคัน สบายสบายครับ ขอบคุณครับ เราเจอกัน